ถ้าลูกจะต้องเจอ บทเรียนที่ยังไม่เข้าใจ พระองค์ทรงรู้ดี ว่าแค่ไหนที่ลูกทนไหว แม้ลูกต้องเผชิญ กับความยากเย็นสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จะมีแค่เพียงสิ่งเดียวที่ลูกนั้นอยากจะขอ ลูกขอพระองค์ประทาน ความเชื่อจนเต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทานจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว เพื่อให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้ รับใช้ ถ้าลูกจะต้องทน กับความสับสนและทุกข์ใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกรับไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความปวดร้าวสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จะมีแค่เพียงสิ่งเดียว ที่ลูกนั้นอยากจะขอ ลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อจนเต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทานจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว เพื่อให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อจนเต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทานจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว เพื่อให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้ รับใช้
พระธรรมกันดารวิถี บทที่ 12 มิเรียมกับอาโรนได้กล่าวโจมตีโมเสส เพราะโมเสสได้แต่งงานและมีภรรยาเป็นชาวคูช ทั้งสองพูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสผ่านโมเสสเท่านั้นหรือ พระองค์ไม่ได้ตรัสผ่านเราด้วยหรือ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้ยินสิ่งนี้ โมเสสนั้นเป็นคนถ่อมใจมาก ถ่อมใจยิ่งกว่าใครๆในโลก ทันใดนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสส อาโรน และมิเรียมว่า เจ้าทั้งสามจงออกมาที่เต็นท์นัดพบ ดังนั้นพวกเขาจึงออกมา องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาในเสาเมฆ ทรงยืนอยู่ตรงทางเข้าพลับพลา พระองค์ทรงเรียกอาโรนกับมิเรียม เมื่อทั้งสองก้าวมาข้างหน้า พระองค์ตรัสว่า จงฟังถ้อยคำของเรา เมื่อผู้เผยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในหมู่พวกเจ้า เราสำแดงตัวเองแก่เขาในนิมิต เราพูดกับเขาในความฝัน แต่กับโมเสสผู้รับใช้ของเราไม่เป็นเช่นนั้น เขาซื่อสัตย์กว่าใครๆในนิเวศของเรา เราพูดกับเขาซึ่งซึ่งหน้าอย่างชัดเจนและไม่เป็นปริศนา เขาได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมเจ้าจึงไม่กลัวที่จะพูดโจมตีโมเสสผู้รับใช้ของเรา พระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้าพุ่งขึ้นต่ออาโรนและมิเรียม แล้วพระองค์ก็เสด็จไป เมื่อเมฆที่อยู่เหนือพลับพลาลอยขึ้น มิเรียมก็เป็นโรคเรื้อน เป็นด่างขาวดังหิมะ อาโรนหันไปเห็นมิเรียมเป็นโรคเรื้อน จึงกล่าวกับโมเสสว่า เจ้านายของข้าพเจ้า ได้โปรดอย่าถือโทษบาปที่เราทำไปด้วยความโง่เขลานี้ ขออย่าให้มิเรียมเป็นเหมือนทารกที่แท้งตั้งแต่อยู่ในครรภ์และออกมาด้วยร่างกายที่ถูกกัดกินไปครึ่งหนึ่ง โมเสสจึงร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดรักษานางด้วยเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบโมเสสว่า หากบิดาของนางถ่มน้ำลายใส่หน้านาง นางจะเป็นมลทินไป7 วันไม่ใช่หรือ ฉะนั้นจงกักนางไว้นอกค่าย7 วัน แล้วจึงให้กลับเข้ามาได้ มิเรียมจึงถูกกักไว้นอกค่ายตลอด7 วัน และประชากรไม่ได้ออกเดินทางจนนางกลับเข้ามาอีก หลังจากนั้น พวกเขาออกเดินทางจากฮาเซโรธมาตั้งค่ายพักแรมในถิ่นกันดารปาราน
หวังว่าพี่น้องคงจะได้รับพระพรจากการอ่าน กันดารวิถีบทที่ 12 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านกำลังอยู่ในสถานการณ์ใด และพระเจ้าอยากจะพูดกับท่านในเรื่องนั้นว่าอย่างไร ผมได้ข้อคิดในข้อที่ 13 ครับ พระคัมภีร์บอกว่าแล้วโมเสสร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงรักษานางข้าพระองค์ขอวิงวอนต่อพระองค์ นี่ก็เป็นเรื่องที่เมื่อมิเรียมและอาโรนพี่ของโมเสสนะครับได้เห็นสิ่งที่โมเสสกระทำเห็นคนอื่นๆได้ยินเสียงของพระเจ้าและเผยพระวจนะได้ เขาก็เลยคิดว่าพระเจ้าพูดกับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน พระเจ้าพูดกับตัวเขาเองได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังโมเสสอีกต่อไป นี่ก็มิเรียมและอาโรนที่ทั้งสองของโมเสสก็แตะต้องสิทธิอำนาจของโมเสส ก็เราเรียนรู้สองอย่างด้วยกันในวันนี้ที่ผมอยากจะแบ่งปันในแง่ที่หนึ่งก็คือสมาชิกคนที่แตะต้องสิทธิอำนาจของผู้นำในแง่ที่สองก็คือผู้นำที่ถูกแตะต้องสิทธิอำนาจควรจะตอบสนองอย่างไร เราเห็นในเรื่องของเมื่อสมาชิกแตะต้องสิทธิอำนาจ เหมือนกับที่มิเรียมและอาโรนแตะต้องสิทธิอำนาจของโมเสสพี่ชายเขา การกระทำทั้งของคนทั้งสองนี้ที่มาตำหนิโมเสสทำให้พระเจ้าทรงกริ้วมาก และพระเจ้าตอบสนองอย่างรวดเร็วและทำให้มิเรียมนั้นต้องเป็นโรคเรื้อน พวกเขาแตะต้องผู้นำและพระเจ้าเปรียบเทียบการแตะต้องผู้นำโดยใช้คำพูดที่เป็นสำนวนก็คือ ถ้าพ่อของนางถ่มน้ำลายรดหน้านางคำนี้เป็นสำนวนหมายถึงการถูกประนามในเรื่องที่กระทำไม่ว่าไปว่าน่าอับอายและไร้เกียรติอย่างยิ่ง เป็นสำนวนหมายความว่าการถูกประนามในเรื่องที่ได้กระทำไปว่าสิ่งนั้นน่าอับอายไร้เกียรติเป็นอย่างยิ่งนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าสิ่งที่มิเรียมสิ่งที่อาโรนมาแตะต้องสิทธิอำนาจของโมเสสนั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอายและไร้เกียรติเป็นอย่างยิ่ง และพระเจ้าก็เลยจัดการลงวินัยของคนทั้งคู่นะครับ มิเรียมก็เป็นโรคเรื้อนและก็ประชาชนอิสราเอลทั้งหมดก็ต้องล่าช้าในการเดินทางไปไหนไม่ได้จนกว่าที่จะรอให้โรคเรื้อนหายกลับเข้ามาในค่ายก่อนแล้วจึงจะเดินทางไปได้เสียเวลาเพิ่มอีก7วัน พี่น้องครับการที่เราที่เป็นสมาชิกรู้พระคัมภีร์การที่เราได้ยินเสียงพระเจ้าไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้เราไม่ต้องเชื่อฟังและอยู่ใต้สิทธิอำนาจของผู้นำ ผู้เลี้ยงของเราอีกต่อไปเหมือนคนทั้ง70คนนั้นแม้ได้ยินเสียงพระเจ้าแต่เขาก็ยังอยู่ใต้สิทธิอำนาจของโมเสสต่อไปพระเจ้าให้พวกเขาทั้ง70คนได้ยินเสียงของพระเจ้าเพื่อจะช่วยแบ่งเบาภาระของโมเสสโมเสสจะได้ไม่ต้องให้คำปรึกษาคนเดียวพวกเขาได้ยินเสียงของพระเจ้าจะได้มาช่วยโมเสสในการให้คำปรึกษาด้วย พระเจ้าให้เขามีสิทธิอำนาจให้เขาได้ยินเสียงของพระเจ้าเพื่อจะช่วยโมเสสไม่ใช่เพื่อจะมาตำหนิว่าโมเสสทำตัวไม่ถูกต้องพระเจ้าให้ของประทานกับเราไม่ใช่เพื่อแข่งกับผู้นำของเราแต่เพื่อสนับสนุนผู้นำของเราอาเมนไหมครับการแตะต้องสิทธิอำนาจทำให้คนคนนั้นได้รับผลร้ายส่วนตัวคือมิเรียมเป็นโรคเรื้อนและยังมีผลต่อภาพรวมก็คือคนอิสราเอลต้องล่าช้าในการเดินทางไปถึง7วันเพื่อจะ รอให้มิเรียมหายจากโรคก่อนจึงจะเดินทางไปได้นี่ก็เป็นมุมของผู้ที่เป็นสมาชิกที่ต้องไม่แตะต้องสิทธิอำนาจของผู้นำที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้ ในมุมของผู้นำที่ถูกแตะต้องสิทธิอำนาจนะครับพี่น้องครับเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับชีวิตของเราที่จะมีบางคนที่เป็นสมาชิกอยู่ใต้ความดูแลของเราอาจจะไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของเราและอาจจะโจมตีเราด้วยคำพูดนะครับไม่ว่าคำพูดที่โจมตีนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม เราจะต้องตอบสนองด้วย การมีภาวะผู้นำเหมือนที่โมเสสได้ตอบสนองที่เราได้อ่านไปแล้วเราจะเห็นว่าโมเสสไม่โกรธที่มีคนมาแตะต้องสิทธิอำนาจในการเป็นผู้นำของเขา นอกจากไม่โกรธแล้วพี่น้องครับโมเสสยังได้อธิษฐานขอให้พระเจ้า ยกโทษให้กับคนที่ทำร้ายเขาด้วยคำพูด โมเสสนอกจากไม่โกรธแล้วยังขอพระเจ้ารักษานางมิเรียมให้หายจากโรคเรื้อนอีกด้วย โมเสสเป็นคนมีความมั่นคงในจิตใจในการเป็นผู้นำของเขา และมีจิตใจกว้างขวางต่อพี่น้องที่กระทำความผิดของเขาพี่น้องครับเป็นผู้นำต้องจิตใจกว้างขวาง เหมือนที่พระเยซูจำได้ไหมครับพระเยซู อธิษฐานให้พระเจ้ายกโทษให้ กลุ่มบุคคลซึ่งกำลังตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขน เห็นไหมครับพระเยซูยกโทษให้กับเขาจิตใจกว้างขวางตอบสนองการร้ายด้วยการดีและพระองค์สอนคริสเตียนทุกคนให้ ตอบสนองการร้ายด้วยการดีเขาตบแก้มซ้ายจงหันแก้มขวาของเขาและพระองค์สอนให้พวกเราอธิษฐานเพื่อศัตรูด้วยใจกว้างขวางนี่คือการตอบสนองของเรานะครับเมื่อถูกแตะต้องสิทธิอำนาจ คนที่มีความมั่นคงในจิตใจเขาจะไม่รู้สึกอะไรเมื่อมีคนมาโจมตีหรือแตะต้องสิทธิอำนาจแต่คนที่ไม่มีความมั่นคงในจิตใจ insecure จะรู้สึกแย่เมื่อมีคนมาโจมตีหรือพูดไม่ดีด้วยและจะตอบสนองด้วยการปกป้องตัวเอง แต่โมเสสไม่ทำอย่างนั้นพี่น้องเห็นไหมครับโมเสสไม่ปกป้องตัวเองโมเสสไม่ตอบสนองต่อการกบฏของอาโรนและมิเรียมและเมื่อโมเสสไม่ตอบสนองเมื่อโมเสสอยู่เฉยๆพระเจ้าก็จะจัดการแทนโมเสสเห็นไหมครับถ้าพี่น้อง ไม่ตอบสนองไม่ทำการร้ายตอบแทนการร้ายที่คนอื่นทำต่อท่านพี่น้องอยู่เฉยๆพระเจ้าจะเป็นผู้ตอบแทน คนคนนั้นแทนเราเองโมเสสไม่แม้แต่จะอธิษฐานบอกพระเจ้าในเรื่องนี้นะครับ พระเจ้ารู้เองนะครับพระเจ้าทรงได้ยินและพระเจ้าจัดการด้วยพระองค์เองพระคัมภีร์บอกพระยาเวห์ทรงได้ยิน โมเสสยังไม่ทันได้ไปฟ้องพระเจ้าเลยครับโมเสสยังไม่ได้ไปบอกพระเจ้าเลยครับว่าสมาชิกคนนี้พูดไม่ดีโจมตีผู้นำโมเสสยังไม่ทันได้บอกเลยครับแต่ตอนที่สมาชิกพูดไม่ดีโจมตีด่าว่านินทาผู้นั้นพระเจ้าทรงได้ยินแล้วพระเจ้าทรงได้ยินโดยที่เราไม่จำเป็นต้องบอกกับพระองค์ พี่น้องครับ ในฐานะของผู้นำให้เราเรียนรู้ที่จะตอบสนองนะครับต่อคนที่แตะต้องสิทธิอำนาจของเราอย่างถูกต้องคืออะไรครับเหมือนโมเสสเหมือนพระเยซูไม่ตอบโต้ ไม่โกรธไม่ทำการร้ายตอบแทนการร้ายไม่โพสต์กลับไปเขาโพสต์ไม่ดีกับเราแล้วก็โพสต์กลับไปกลับมาในทางโซเชียลมีเดียแต่ อธิษฐานเผื่อเขาเหมือนที่โมเสสอธิษฐานเผื่อมิเรียมอาโรนเหมือนที่พระเยซูอธิษฐานเผื่อคนที่กำลังตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขนเหมือนที่พระองค์ทรงบอกให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่ทำไม่ดีต่อเราเมื่อบางคนพูดนินทาให้ร้ายหรือวิพากษ์วิจารณ์เรา จำไว้นะครับเรา ไม่ใช่เป็นคนแรกที่ได้ยิน ใครคือคนแรกที่ได้ยินเมื่อคนอื่นพูดไม่ดีในเรื่องของเราครับ พระเจ้าเป็นคนแรกที่ได้ยิน ไม่ใช่เราเป็นคนแรกพระเจ้าเป็นคนแรกที่ได้ยินเราไม่จำเป็นต้องบอกพระองค์ครับพระองค์ทรงได้ยินพระองค์ทรงรู้และเมื่อพระองค์ได้ยินพระองค์ทรงรู้พระองค์ก็จะจัดการเราไม่ต้องไปตอบโต้เราไม่ต้องรู้สึกไม่ดีเราไม่ต้องท้อใจเราไม่ต้องเมื่อยล้าในการรับใช้พระเจ้าเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้จัดการเองพระคัมภีร์บอกว่าไงครับการแก้แค้นเป็นของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้จัดการเองหน้าที่ของเราต่อเรื่องเหล่านี้ให้เรา นิ่งสงบให้เราอธิษฐานและฝากไว้กับพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่ทำไม่ดีต่อเราและให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อต่อไปนั่นคือสิ่งที่เราได้รับบทเรียนจากชีวิตของโมเสสในวันนี้2ประการนะครับ สำหรับสมาชิกทุกคนอย่าแตะต้องสิทธิอำนาจอย่าพูดนินทาลับหลังไม่ดีต่อผู้นำของโบสถ์ของเรามีเรื่องอะไรไม่เข้าใจไปขอคุยกับอาจารย์เลย2ต่อ2ไปโทรศัพท์ไปนัดหมายคุยกันเลยอย่าไปพูดในเรื่องที่ไม่ดีของอาจารย์ต่อลับหลังอาจารย์ไม่ถูกต้องนะครับและพระเจ้าไม่พอพระทัยด้วยตามหลักการพระคัมภีร์ตอนนี้อาโรนและมิเรียมถูกพระเจ้าจัดการ ในฐานะของผู้นำเมื่อถูกสมาชิกวิพากษ์วิจารณ์ผู้ไม่ดีนินทา อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์อย่าตอบสนองแต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของพระเจ้าคนที่พูดไม่ดีกับเราเราไม่ใช่คนแรกที่ได้ยิน พระเจ้าเป็นคนแรกที่ได้ยินและพระองค์จะทรงดูแลแทนเราอาเมนไหมครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ตอนนี้ที่สอนทั้งสมาชิกและสอนทั้งผู้นำที่สอนสมาชิกไม่ให้แตะต้องสิทธิอำนาจ ของผู้นำที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งเพราะพระเจ้าทรงไม่พอพระทัยและจะทรงลงโทษอย่างรุนแรงสำหรับผู้นำให้ไม่ตอบโต้เมื่อสมาชิกพูดจาแตะต้องสิทธิอำนาจว่าร้ายโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียแต่ให้อธิษฐานเผื่อให้ไว้วางใจพระเจ้าการแก้แค้นเป็นของพระองค์พระองค์จะจัดการเราทำหน้าที่ของเรารักเขาอธิษฐานเผื่อเขาขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เราอธิษฐานเผื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรายอดผู้ติดเชื้อที่จะมีปริมาณที่น้อยลงในแต่ละวันหรือแม้ผู้ติดเชื้อมากขึ้นเพราะว่ามีการตรวจในเชิงรุกก็เลยเจอคนติดเชื้อมากก็ไม่เป็นไรถ้าการตายน้อยขอให้การฉีดวัคซีนมีปริมาณจนถึง 70% เพื่อจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่และขอให้คนเสียชีวิตน้อยลงอธิษฐานเผื่อคุณหมอพยาบาลที่ทำงานอย่างหนักเพื่อคนไทยทุกคนในโรงพยาบาลทุกหนทุกแห่งและเจ้าหน้าที่ทุกคนให้พระเจ้าโปรดเสริมกำลังพวกเขาขอพระเจ้าโปรดอวยพรประเทศไทยของเราอาเมนไหมครับ อาเมนข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานเผื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราขอพระเจ้าโปรดคุ้มครองคนไทยให้ปลอดภัยจากโรคโควิดให้การติดเชื้อน้อยลงหรือให้การตายน้อยลงอธิษฐานเผื่อที่จะมีการฉีดวัคซีนอย่างเพียงพอทั้งประเทศอธิษฐานเผื่อคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่อาสาทุกคนให้มีกำลังที่มาจากพระเจ้าเมื่อเขาทำงานหนักก็ขอให้เขาได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่จากพระองค์ขอพระเจ้าโปรดอวยพรประเทศไทยเราขออธิษฐานเผื่อพระองค์ขอพระเจ้ารักษาแผ่นดินไทยให้หายขอพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพระคัมภีร์ลูกาบทที่9บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราพูดเราสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเรา เหมือนที่นายทหารมีสิทธิอำนาจเหนือพลทหารเมื่อเขาสั่งพลทหารก็ต้องทำตามทุกประการดังนั้นถ้าเราเชื่ออย่างนั้นพี่น้องครับให้เอามือวางตรงจุดที่ท่านเจ็บป่วยตอนนี้เจ็บปวดเรื่องใดก็ตามหรือท่านอาจจะพิมพ์ชื่อโรคภัยไข้เจ็บของท่านลงมาในช่องคอมเมนต์ระหว่างที่เรากำลังอธิษฐานเผื่อนี้และมีความเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานจบโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บปวดของท่านจะหายไปอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับเอามือวางตรงจุดนั้นเลยครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ทุกประการเราจึงขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้จงออกไปจากร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิดในนามพระเยซูจะไม่สามารถเข้ามาในร่างกายเชื้อจะไม่ลงไปที่ปอดของเราได้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานเผื่อคนที่เป็นโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นในจุดต่างๆของ ร่างกายในนามพระเยซูคริสต์เจ้ามะเร็ง เนื้องอกต่างๆจงฝ่อจงเหี่ยวลงในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อธิษฐานเผื่อคนที่เป็นโรคเส้นโลหิตในสมองแตกคนที่เป็นโรคเส้นเลือดตีบไปที่เป็นเรื่องหัวใจขอพระเจ้าโปรดขยายขอพระเจ้าโปรดซ่อมแซมเส้นเลือดนั้นให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเป็นปกติคนที่เป็นโรคตาเป็นตามองไม่เห็นตาเป็นต้อหรืออื่นๆโรคจมูกโรคไซนัสไมเกรนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงหายออกไปจากร่างกายนี้ข้าแต่พระเจ้าคนที่มีความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำคอเลสเตอรอลสูงจงกลับคืนสู่ภาวะที่ปกติคนที่มีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตไตไม่ทำงานต้องฟอกไตตับแข็งไขมันแทรกตับมะเร็งตับจงหายจงคืนสู่สภาพเดิมเป็นปกติคนที่เป็นโรคเกาต์โรคเจ็บปวดในกระดูกจงหายเป็นปกติเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาการอัมพาต อาการอัมพฤกษ์เป็นชาที่มือที่แขนทุกจุดต่างๆของร่างกายจงรับการแตะต้องรักษาให้หายเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์เจ้าการปวดหลังการปวดหัวการปวดไหล่การปวดท้องในนามพระเยซูคริสต์เจ้าคนเป็นโรคกระเพาะรับการแตะต้องรักษาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราเชื่อว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและทำให้เกิดผลเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้รายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์